สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวบ้านสวนอีกแล้วนะคะ ในพรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้นะคะ b bow จะพาเพื่อนๆมาชมกับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีใบเป็นลายด่างสวยงามนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นสามกษัตริย์นะคะ ต้นสามกษัตริย์นะคะ จะมีหลายสีค่ะ เรามักจะเรียกกันตามใบที่ด่างนี่แหละค่ะ ต้นนี้ก็มีใบที่ด่างขาวนะคะ เราจะเรียกว่าใบเงินค่ะ ใบเงินจะเป็นไม้ขนาดกลางนะคะ ลำต้นเนี่ยเขาจะเรียบนะคะ เป็นไม้กลางแจ้งค่ะ ชอบแสงแดดรำไร ใบของเขาก็จะเป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียงตรงข้ามกันเป็นคู่ๆนะคะ สลับกันตรงก้านหรือตรงลำต้นค่ะ ลักษณะใบก็จะเป็นรูปรีนะคะ ปลายใบแหลมค่ะ ขอบใบเนี่ยก็จะเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ ดอกใบเงินจะมีลักษณะสีม่วงแกมแดงนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีดอกให้เพื่อนๆชมเหมือนเคยแล้วค่ะ ดอกใบเงินก็จะมีลักษณะเป็นกระจุกออกตรงที่ปลายยอดนะคะ จะมีสีม่วงแกมแดงค่ะ เป็นรูปกรวย ปลายหยัก เป็นปากสองปากมีปากบนกับปากล่างนะคะ ปากล่างก็จะห้อยตัวลงมามีสามกลีบ ส่วนปากบนก็จะงอนขึ้นนะคะ ด้านในก็มีขนอ่อน ผลของต้นใบเงินก็จะเป็นฝักทรงรีนะคะ ปลายฝักก็จะแหลมติ่งนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะก็ไม่มีดอกและก็ฝักให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ต้นใบเงินจะมีสรรพคุณทางยานะคะ เราจึงนิยมนำใบนะคะมาใช้ในการลดไข้นะคะ หรือใช้ในการถอนพิษ แก้อาการปวดท้อง ท้องผูกขับปัสสาวะ ส่วนดอกของใบเงินเราก็จะนำมาเป็นยาขับประจำเดือน ประโยชน์ของใบเงินส่วนมากเราจะนำมาปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ เนื่องจากมีใบและลวดลายคล้ายๆไม้ด่างนะคะ จะมีสีสันสว่างชัดเจนนะคะ และยังมีความเชื่อในการเสริมความมั่นคงร่ำรวยให้กับผู้ปลูกด้วยนะคะ ใบเงินเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมนำมาใช้ในการประกอบพิธีต่างๆ เช่นงานแต่ง การขึ้นเสาเอก หรือการทำน้ำพระพุทธมนต์ ต้นสามกษัตริย์จะมีชื่อเรียกตามสีของใบนะคะ เช่น ใบเงิน ใบทอง แล้วก็ใบนาคนะคะ เพื่อนๆมีใบไหนกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ